พวกเรามาด้วยหัวจิตหัวใจแห่งความบริสุทธิ์ ไม่ได้ถูกใครจ้างมาเหมือนบางกลุ่มบางฝ่ายจนมีคนก็บอกว่าอยากกู้ชาติไปราชดำเนินอยากได้เงินไปราชมังอยากกู้ชาติแล้วได้ตังค์ไปรับตังค์ที่ราชมังแล้วมากู้ชาติที่ราชดำเนิน พี่น้องข้าราชการตำรวจที่เคารพ นี่คือเคารพสุดท้ายเคารพสุดท้ายที่พี่น้องจะก้าวออกมาร่วมก้าวเดินไปเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเช่นเดียวกับพวกเราออกมา
ออกมา
ออกมา
ออกมา ออกมา
ออกมา ออกมา ออกมา ออกมา
ออกมา
พี่น้องข้าราชการตำรวจที่เคารพทุกท่าน ขอความเมตตาท่าน มารวมหัวใจกับประชาชนเลยครับ นาทีนี้ไม่มีทางอื่นแล้ว อย่าไปฟังคำสั่งของทรราชของกบฏต่อชาติต่อแผ่นดินอีกเลยมาฟังเสียงอันแท้จริงของประชาชนคนไทยที่นี่ดีกว่า นี่คือความเป็นอภิมหาประชาธิปไตยที่พวกเราอยากเห็นที่สุดประชาชนต้องเป็นใหญ่